บอกว่าตอนนี้ผมอายุ สิบแปด สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซน ผมอยากทราบว่าเกิดจากที่ผมชอบช่วยตัวเองหรือเปล่า <laughs> ผมช่วยตัวเองตั้งแต่อายุ สิบสอง ปัจจุบันอายุ สิบแปด นะครับ สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เพื่อนผมบอกว่าคนที่ช่วยตัวเองบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายโตช้าไม่สูง
ครับคงอันนี้คงเป็นความเชื่อซึ่งผิดผิดซึ่งเด็กวัยรุ่นไทยเนี่ยนะครับเยอะนะครับหลายคนที่มีความคิดอันนี้
จริงไหมครับ อืม
นะครับว่าว่าความการช่วยตัวเองมากๆแล้วมันจะไม่ดีแล้วมันจะติดนะครับมันจะติดเป็นความรู้สึกผิดในใจ
อืม
ซึ่งอาจจะนำไปสู่ปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศต่อไปก็ได้นะครับ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าการที่เราช่วยตัวเองบ่อยๆหรือหมกมุ่นเกินไปในเรื่องนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน
ก็ไม่ดี เออ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องคล้ายๆหันความรู้สึกของเราหรือพยายามหาทางออกการเล่นกีฬานี่ดีที่สุดสำหรับเด็กวัยรุ่นนะครับคือนอกจากร่างกาย
อืม ครับ
ได้รับการออกกำลังแล้วเนี่ยก็เรื่องทางเพศเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงไปด้วยตามหาสิ่งที่สนใจทำนะครับแต่ว่าการ
ครับ อืม
ช่วยตัวเองมันไม่ได้ทำให้ตัวเตี้ยนะครับอันนี้ยืนยันได้นะครับมันไม่ไม่ไม่ได้ทำให้ตัวเตี้ยหรือไม่ได้ทำให้น้ำหนักน้อย
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าหมกมุ่นเกินไป มากนักมันก็ไม่ดีเหมือนกัน
ครับก็สิบแปดก็แนะนำว่าช่วยตัวเองได้แต่อย่าหมกมุ่นเกินไปและหาทางออกในการเล่นกีฬาซะ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะว่ายน้ำน่าจะดีนะฮะช่วยช่วยนะช่วย
ครับว่ายน้ำก็ได้ครับครับ
ช่วยเรื่องส่วน
ให้สูง
ครับ
สูงไปด้วยนะคะ
ส่วนสูงครับ